สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Mister โนเอนเดอร์นะครับทุยไม่ใช่ Mister โนสเกตัน เออเริ่มใช้แอปใหม่ วันนี้มาเล่นเกม Line Ranger อี พี หนึ่ง อ่ะตัวก็ประมาณนี้อ่ะ กดให้ดูเลย นะ ใช้โปรแกรมของเครื่องมันมันดำไม่อัดก็เลยไม่ใช้เลย เน็ต เน็ตเออดีเน็ตเน็ต เน็ตเน็ตกากมาก บ้านนี้เน็ตกากกรุณาจำไว้ บ้านนี้เน็ตกาก เออนี่ตัวฟรีนะเลยนะ มีที่เปิดมา ที่เปิดมานี่เจสสิก้าตัวนี้ มีเจสสิก้าตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะ ที่เปิดได้ ตัวแรกเจสสิก้า ได้มาใส่ของกากาก ตัวที่สองโคนี่เทพีดวงดาว ตัวที่เปิดได้ อ่ะ โอ้ เปิดได้อีกตัวหนึ่งจูนโกนักบอร์ดเอ้ยลืมข้ามข้ามข้าม อ่ะตัวนี้นะเจมผู้สูงศักดิ์ ดูสตอรี่มันกันดีกว่าเศรษฐีหนุ่มผู้ใช้เงินแม่ซื้อแม้แต่ความรัก เออ อ่ะจนโกนักบอร์ดนักสเก็ตบอร์ดมือสมัครผู้รักอาหารขยะ รักอาหารขยะเออดีอันแรกๆเลยมา เจ้าหญิงผู้งดงามแห่งเปอร์เซียที่จะสวยจนผู้ชายทุกคนต้องตกหลุมรัก เอออันนี้ไม่ตกนะไอ อ๋อ ขออภัยนะยุงจะตบยุง ตัวที่สามตัวที่สองดิเทพีดวงดาว ที่ขี่ยูนิคอร์นเพื่อไปบันดาลแสงสว่างให้โลกมนุษย์เออมันอยู่โลกมนุษย์ไม่ใช่อันนี้ได้ฟรีนะ ได้ฟรีเขาไม่พูดหาเอง นะตัวนี้มันก็มีแจกอยู่เต็มอยู่ด่านไกลๆนักเรียนเตรียมสอบที่ตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อให้สอบผ่าน แกเก็บมาเอง อ่ะดูดูอ่ะอ่ะเล่นมานาน สิบเวล นะดูดูดู ถึงสี่ดาวไปแค่นี้อันนี้สามดาวไม่เอาไปดู วันนี้จะมาเล่นดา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 น ดานเออดาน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  ดานสองร้อยสามสิบเอ็ด และสองร้อยสามสิบสอง อ่ะ ลุยสดเลยไม่ใช่เพื่อนเทพ แค่สูงมา ลุยสดเลย แหลกแหลก แหลกหน่อย นี่พูดจริงอะใช้ตัวโคตรนี่มาเอาตัวโคตรกากมาให้กูเลยเนี่ย ตัวโคตรขยะเลย อัดป้อมเลย ตัวเจสสิก้าที่จะพูดเรื่อง skill ก็คือ พลังโจมตีคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ ลบ buff และลบผล buff ของศัตรู เลือดเยอะเรื่องนะแต่ขอกั้นไปก่อนเดี๋ยวตาย สามสี่ห้าหกไปเจม keyword ตัวนี้กับตัวนี้ keyword สามตัวหลัง เคลียร์ด่านไปก่อนแป๊บ จงบอกรัก หัวมันก็จะแหกแล้วนะ เออเอออัพเต็มแล้วโอเคดี ย้ายย้ายก่อนย้ายก่อน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคยิงเลยเอาไปกดไปเลย เจไม่ต้องไปค่อยยิงนะเจไม่ต้องไปยิงมันมันใช้แร่เยอะไม่ต้องหรอก แหลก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 หน่อย เดี๋ยววันหลังก็จะลงเสียงด้วย โอ้ยโดนดันโดนดันโดนดันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยายามพยายาม พยายามต่อไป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  อ่ะไป ลูคัสค่ะมันเป็น skin แม่นยำนะ ไปยิงเลย ตายเลยไปอัดป้อม สู้กับทางเคียบนี่ป้อมแตกเร็วมาก กระตุกมากเลย ตัวเยอะอย่างนี้เลย ตุกมากเลยตอนนี้ ตุกมาก นี่ขนาดด่านธรรมดาไม่ใช่บอสนี่มันจะยากขนาดไหนวะเนี่ย หรอ มันมีตัวหนึ่งเข้า ตบอยู่
หาตีตีให้ได้นะ
อืม วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่เซเว่นกับออส